สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนๆนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านนะครับ รอบดึกครับอ่าผมบันทึกคลิปนี้นะผมก็จะลงเลยล่ะนะครับอืมอย่าลืมลงมืออื่นนะครับอืมมื้ออื่นมีงานต่อนะครับอ่าโพสต์ยับอีกแล้วครับ ตามที่เห็นนี่ครับ พี่น้องครับนะครับ ที่มันเดียวโพสต์หลายโพสต์เป็นโยเมื่อนี้นะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการบอสโจนะครับอ่าล่าสุดนี่โพสต์เมื่อประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับอ่าเราโพสต์วางสี่ครับเนาะนี่ให้เบิ่งนี่ฟึบมารูปให้ดูด้วยครับอ่านี่ไฟดับเอาเปิดไฟก่อนพี่น้องครับ <coughs> อ่ะเนี่ยนะครับ รู้จักกับครูฝึกอืมเป็นการส่วนโตวนะครับ อยากเตยล่านะครับ เอ้ยอยากเตยเพลงใดก็ได้ก็ได้เตยนะครับวงเล็บเด็กครูนะครับพร้อมกับแฮชแท็กว่า จริงหรือไม่นะครับอ่าเด็กเซนเอาง่ายๆถ้าเว่าในวงการเอาง่ายๆเลยอ่าเด็กเส้น มีจริงหรือไม่นะครับ มีอีหลีบออ่าโพสต์นี้นะครับ ชวนให้ฉุดคิดจริง ๆ นะครับอ่าคิดจังหนึ่งนะครับ มันสืบเนื่องจากโพสต์ที่แล้วที่ผมได้เว้าคลิปไปนะครับ แต่ว่านั่นก็ได้เป็นอีกกรอบหนึ่ง มันก็บ่ต่างกันก็แบบว่า เด็กเส้นล่ะ มันก็เป็นเนืองๆคล้ายๆกันคันเป็นถนนน่ะก็เปรียบกับทางคู่ขนานน่ะแล่นไปนำกันลองซองนะครับ มันก็เป็นคล้ายๆกันกับระบบอุปถัมภ์พี่น้องฟังคลิปผมให้มันจบครับ ก่อนสิคอมเมนต์ผมเห็นหลายคนอยู่ เออ ฟังบ่จบเออคอมเมนต์ไปแล้ว เข้าป่าเข้าดงไป จักผมเว้าหยังบางเทื่ออ่าคนร้อยคนเข้าใจผมเก้าสิบคน ผมก็ดีใจครับ อืมบ่เป็นหยังนะครับ ผมสิอยู่กับเก้าสิบคนนั่นแหละที่เพิ่นรับฟังอ่าเพราะว่าผมก็เป็นคนเว้าตรงๆนะครับ ชัดเจนอันอันถืกก็คือถืกแหมอันผิดก็คือผิด เพราะว่าผมก็เว้ากับพี่น้องแฟนๆนี่ผมเว้ากับสู่คนนี่เนี่ยคือคือตรงๆนี่เห็นหน้ากันตรงๆเนี่ยนะครับ มันบ่ไปสลอเสลียอยู่แล้วนะอืม บาดนี้ครับพี่น้องครับถ้าเว้าถึงเนาะ อ่า เด็กครูว่าซั่นเนาะความหมาย อันนี้คือเป็นคำแคบๆที่เขามาเราเว้าแคบเข้ามาใน อ่า บริบทของคำว่าศิลปิน นะครับ อ่า แม่นบ่ล่ะ ที่อยากเต้ยเพลงใดก็ได้เต้ย อ่า มันมีอีหลีบ่ระบบนี่ ระบบเด็กครู อ่า มีจริงหรือไม่ ตีสนิทกับครูแน่ ฮู้จักกับครูแน่ สนิทกันนะนี่ก็บ่จักแล้ว เด็กเส้นน่ะก็ฮู้โลดครับพี่น้องครับ อ่า สังคมได้ฮะแม่นบ่นะครับ สมมุตินะครับ อ่า อันนี้คือผมเว้า ถ้ามันมีจริงๆนะครับ อืม คือฟังให้จบก่อนนะนะครับ ฟังผมให้ชัดเจน แล้วค่อยคอมเมนต์ หรือถ้าจะนำไปพูดนะครับ ก็กรุณาฟังให้จบ นะฮะ ถ้าสมมุติว่าระบบนี้มันมีจริงๆนะครับ แล้วมันเกิดขึ้น ในวงการหมอลำนี่ เอาสมมุติใกล้ๆเลยเนี่ย สมมุติว่ามันเกิดขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือการสมมุตินะ อ่า ฟังไม่ได้ศัพท์อย่าสิพึ่งจับไปกระเดียดนะครับ อ่า ถ้าสมมุติมันเกิดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เพื่อที่เห็นได้ชัดว่าต้องสมมุติไปไกล นะฮะ มีระบบเด็กเส้นเด็กครูขึ้นมาคือพี่มาเดียวเว้าเนี่ย ไผสิเต้ย อืม ก็ได้เต้ย นะฮะแม่นบ่เพลงใดก็ได้จังซี้ แล้วสิ่งที่ตามมาครับ นะครับ ข้อดี ผมมองบ่ค่อยเห็นปานใดมองบ่เห็นเลยเอาไปเอา เพราะว่า คำว่าหมอลำหมู่นะครับ ข้อดีก็ต้องเกิดกับหมู่ ก็หมายความว่าก็ต้องเกิดกับส่วนรวม นะครับไม่ใช่เกิดกับส่วนตัว เพียงอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดส่วนตัวเพียงอย่างเดียวมันถ้าเกิดส่วนตัว นะครับข้อดีมันก็ต้องเกิดกับส่วนร่วมนำเพราะว่านี่คือหมอลำหมู่เป็นหมู่คณะ ไม่ใช่หมอลำเดี่ยวนะครับถ้ามีระบบครูมาจริงๆครับ ผลที่ตามมาคือโชว์บ้าง ผลงานบ้าง นะครับ ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปผมเว้าเมื่อสักครู่นี้ก่อนคลิปนี้ สิมีคำถามเหล่านั้นขึ้นมาทันทีว่า เอ้า ลูก ของแม่ คือได้เต้ยหน่อยแท้คือได้ลำหน่อยแท้คือได้ขึ้นฉากหน่อยแท้ซันเด้ นะครับผมบอกเลยครับมันซ้อนกันอยู่นะครับผมยังบ่เคยเห็นเอ้ยผมยังมองบ่เห็นว่าถ้ามันมีระบบครูจริงๆเนี่ยเด็กครูจริงๆเนี่ยเด็กเส้นอีหลีเนี่ย นะครับมันจะเกิดผลดีต่อองค์กรบ่ผมมองไม่เห็นจริงๆครับผมเห็นแต่เกิด นะครับ ผลดีต่อตัวบุคคลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะครับ สิ่งที่ตามมาหนึ่ง การแสดงไม่ smooth บ้าง เพลงก็ซ้ำคนเดิมบ้าง คนอื่นบัดนี้คนในองค์กร นักแสดงคนอื่นบุคลากรคนอื่นที่เขาอยากแสดงอยากเรียนเอ้า ข่อยคือได้ร้องเพลงหน่อยข่อยคือจังจันจังสี่ เกิดเขาเอิ่นว่าเกิดความเหลื่อมล้ำในองค์กร ทำให้เกิด ความแตกระแหง นะครับมันอยู่ในใจคนครับ เออ จิตใจนี่มันเกิดแล้วเกิดรอยแตกร้าวแล้ว เป็นผู้บริหารเป็นย้อนผู้บริหารบ่ผัดว่าได้บัดนี้ เพิ่นสร้างแนวนี้บ่น้อผัดว่าได้บัดนี้อ้าวนาน นะครับนี่คือผลที่ตามมาอันนี้คือเรื่องจริงครับ นะครับอันนี้คือเรื่องจริง ที่เราเห็นได้ชัดผมว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าไม่ได้มาอยู่แบบว่า อ่าถ้าบ่ได้อยู่เกี่ยวกับการจัดโชว์เนี่ยเนาะเอาเฮาเบิ่งอยู่หน้าเวทีครับ เฮาสังเกตได้บ่ครับเอาคนนี้คือขึ้นดูแท้ พี่น้องถามทันทีเลยแม่นบ่ครับ พิมพ์มาเลยถ้าบ่เชื่อผมถามทันทีว่าเอาคนนี้ทำไมร้องบ่อยจัง อ่าคนนี้ก็ขึ้นดูแท้ อ่าเอาคนนี้ขึ้นอีกแล้วบ่ คนนั้นคือบ่ได้ขึ้นคนนี้คือบ่ได้ขึ้น นะครับ มันจะเป็นคำถามตามมานะครับแล้วมันมีแต่ ผลเสียกับองค์กรนะครับ อืม มีแต่ผลเสียกับองค์กร ผลดีเข้าตัวบุคคล เพียงอย่างเดียว และก็ย้ำครับสุดท้ายนี่ครับย้ำครับ ที่พูดมาคือ นะครับถ้ามันเป็นเรื่องจริง นะครับ แต่ผมก็บ่ฮู้หรอกครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่คือกันกับเนี่ยพี่เดียวเนี่ย นะครับแล้วก็ตั้งคำถามนะครับจริงหรือไม่ ถ้ามันมีจริงๆ สิ่งที่ตามมาก็คือผมเบานั่นแหละครับ ถ้ามันบ่มีมันก็ดีไปมันบ่ล่ะเฮาบ่อยากให้มันมีอยู่แล้วนะครับพอมันมีเนี่ย มันมีแต่แนวบ่ดีนะครับ เพราะว่าหมอลำหมู่เพราะว่าเป็นองค์กรอยู่นำกันส่วนมากส่วนหลายหลายคนหลายท่านนะครับ ฝากชีวิตฝากความเจริญก้าวหน้าฝากความหวังความฝันนะครับไว้กับสาวน้อยเพชรแพงไว้กับหมอลำที่เจ้าของอยู่เอ่อถ้ามันมีระบบแนวนี้อีหลี นะครับ ประสิทธิภาพขององค์กรครับ ฝืดเคือง นะครับไปต่อได้ยาก นะครับ จากสิแล่นได้ร้อยนะครับกสิแล่นได้แปดสิบแล่นได้เจ็ดสิบอ่า ย้อนผ้าเบรกติดเอ่อย้อนเบรกมือบ่ปลดกันแนวนี้แหละถ้าเปรียบกับรถ เออโอเคพี่น้องครับสุดท้ายนี่ ฝากไว้นำได้หลาย ภาพยนตร์คายอ้อ นะครับ เดี๋ยวมือใดครับ มีฉาก สิถ่ายบรรยากาศกอดติดบรรยากาศให้พี่น้องฟัง ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ใกล้ๆนี้ก็สิมีฉากของอีหลาครับแน่นอนอยู่แล้ว นะครับเรื่องนี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาครับ อ่าเรื่องใดที่แบบ อ่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้พี่น้องใส่ความคิดคิดไปนำเออด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะแม่นบ่ล่ะก็สิมาเว้าสู่ฟังครับ กับฝากไว้สำหรับประเด็นนี้นำครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ